ก็กราสวัสดีพวกข้าผมเดวต้าทิงเทลนะครับก็วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่ร้านโมโตมิเตอร์อีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปประกอบคิวหน้านะครับผมก็เด๋ยวจะมาติดตั้งแล้วก็ยึดตำแหน่งใหม่นะครับให้มันแน่นขึ้นนะฮะนี่ครับสวิตโดยช่างนับนะฮะแล้วก็เด็กลูกมือนะครับผมจากร้านพิซซ่านะครับย่านบางปวยนะตอนนี้ก็ลื้ออะไรกันมาพอสมควรแล้วนะฮะตอนนี้กําลังเริ่มขั้นตอนการประกอบคิวนะฮะ ู่นี้เป็นชิลไฟเบอร์นะพลาสติกนะฮะซึ่งเดิมๆมันมากับติดมากับรถนะฮะจากที่ร้านนะฮะมันมีอาการโยกสั่นแล้วก็มีเสียงนะฮะตอนนี้เราก็จะมาแก้จุดบอดของมันนะฮะแต่ละจุดเราจะมาแก้จุดยึดใหม่นะคราวนี้จะให้แน่นกว่าเดิมแน่นอนนี่เป็นสูตรของช่างนัดนะฮะรถเขาจะอยู่ด้านหน้าตรงนู้นนะฮะนี่นะครับตรงนู้นัเดี๋ยวไปชมนะฮะ นี่ก็จะเป็นรถของช่างนับน,นะครับผมนี่เขามีเก็บสีเรียบร้อยนะฮะสวยงามนะฮะว้าว <Wow. S 1> นี่ทำสีเทานะครับเกินกับตัวรถสวยนะนี่จะเป็นชิวเดิมๆอันนี้ซื้อมานะครับกับที่ร้านเลยนะฮะชุดยกนี่ซื้อมาต่างหากนะฮะชุดยกของ n m a x นะฮะร้อยห้าสิบห้าแล้วก็กระจกเป็นของ R3 นะครับแ,แบบยาวสวยงามนะครับ กดแน่นมีก็มียึดโทรศัพท์นะครับอันนี้เป็นงานสร้างนะครับถระทำขึ้นมาเองนะดูนะอารมณ์เหมือน ADV นะฮะตัว150นะฮะนีครับจับโทรศัพท์จะดีได้นะฮะสวยงามเพราะโคตรลงตัวนะนี่ชิกวันนี้ผมก็จะมาทดสอบนะครับจะมาชั่งน้ำหนักของตัวแคตตานะครับที่ติกกดกับรถผมนะครับ เราอตนิชใช้งานมาปีกว่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูน้ําหนักกันว่ามันหนักจริงไหมนะฮะไม่ <Okay. S 1> เคยได้ช่างนี่ครั้งแรกเลยอันนี้ด้วยความอยากลู้งผมนะน,น,น้ำนิมน้ําสนิมเพียบเดี๋ยว่ที่เขาช่างโลละเป็นสองบาทหรือเก้าบาท <c oughs> อะไรฮะนี่ชิ้นแรกนะเดี๋ยวนอนวางยังไงดีขยับไหนเลยเดี๋ยวต้องวางยังไงดีให้มันน้ำมากแกะด้วยกัน,กน ยิโลขายกันแล้วนะนนะเราจะวางกันแบบนี้เลยมีทิ้งน้ำหนัก,กนด้วยชิ้นหนึ่งมันจะมีสามชิ้นนะฮะจริงจริงมันมีสี่ชิ้นแหละเราตรงนั้นไม่เป็นไรเอาแค่นี้ก่อนคร่าวๆเพื่อความรอบนี้เลยนะ ท้ให้มันร้านกันโอเคเรียบร้อยนะครับนี่ฮะอยู่ที่สี่กิโลนะกระดาผมนะครับตัวนี้นะถ้อาจจะมีไฟก็หักลบไปน,นิดหน่อยเขามีอีกชิ้นหนึ่งก็ตีประมาณห้าโลแล้วกันนะนี่นะฮะเผื่อใครๆอยากรู้นะครับว่าการะดามันหนักเท่าไหร่นะครับนี่นะถอดลงมาแล้วสี่โลนะคร โ <Okay, S 2> อเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองช่างชิลนะฮะเีจะมีชิลด้วยเดี๋ยวจะลองช่างอนะ่ะนี่เนี่ยขึ้นมาเป็นหกโลหนึ่งขีดนะฮะไอชิลน,นี้ถ้าหักลบกันไปก็ประมาณโลกว่าโลครึ่งน,นี่มันจะมีเขาเรียกอะไรนะมีชุดยกของ n m a x okay. ก็เห็นครับจบงานเรียบร้อยนะครับก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับก็คือยึดจุดนัดใหม่นะครับผมเดี๋ยวได้ช่างนั้นนะครับมาอธิบายครับว่าทําอะไรกับคิวหน้ารถคันนี้บ้างนะครับขอเชิญช่างนั้นครับสวัสดีครับช่างนัทครับครับผมก็มีแก้แก้จุดยึดใหม่แก้จุดยึดใหม่นะคะทั้งคันเลยตัวซิวใช่ไหมฮะตัวซิว ฐา,านชิวจุดยึดต่างๆแล้วก็เพิ่มเติมนะเพิ่มเติมคือตัวบาจับโทรศัพท์พวันนี้เป็นงานสร้างใช่ไหมฮะใช่ครับงานสร้างขัดต่องคันอืมขับคันเลยนะ,นะวันนี้ช่างนัดเปิดที่เท่าไหร่ครับคันนี้อันนี้ก็จับสี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบบาทใช่รวมค่าทั้งสีดอืมแล้วก็ดีต,ตั้งได้ไหมฮะติดตั้งด้วยติดตั้งนะฮะสี่ร้อยห้าสิบแล้วแล้วก็น็อตคู่หนึ่งน็อตนะฮะมีน็อต องศาจะ <สา S 2> เป็นประมาณนี้เนาะก็ถ้าเห็นได้ชัดก็จะเป็นแบบนี้ถ้าจับทัวร์จับมีแบบนี้เลยสวยงามนะครับก็ถ้าใครสนใจทั้งตัวยุดโทรศัพท์แล้วก็ฐานฐานชิลหรือว่ายกชิลนะฮะก็ตัวนี้ท่านน้บอกว่าสั่งของมาเองก็ได้หรือว่าจะมาสั่งกับทางนัดก็ได้ใช่ไหมใช่ถ้า,ถาสใส่ใส่พิซอยู่สี่ร้อยครับผมอยู่สีส่รอยคือหาจุดยึดใหม่ให้มันแน่นกว่าเดิมครับ ไม่ครนไม่ดังไม่โยกอ,อันนี้คือแก้ไขามาหลายรอบแล้วใช่ไหมจนลงตัวใช่ครับผก็ฐานครอบตัวนี้นะฮะแล้วก็ชิวตัวนี้ก็ใครสนใจก็ร้านอยู่แถวพหลามพหลามสาก็ร้านถลกกระต้อนพหลามสานะครับก็สั่งมาให้ช่างนัดใส่ให้ก็ได้เพราะว่ามันมีการต้องแก้ผมพูด,ดง่ายๆมันต้องแก้นะถ้าไม่แก้มันก็จะมีปัญหามันโยกมันสั่นนะฮะแบบนี้ ถามว่าดีไหมมันก็ดีนะฮะเพราะว่าถามว่าถ้ามันโยกมันสั่นมันรับน้ําหนักตัวนี้ฮะตัว<ล>ยก QN Max นี่ที่เสริมขึ้นมามันมีน้ําหนักนะฮะแล้วก็ตอนนี้อ<ม>ืมแยกจุดยึที่ใหม่ฝั่งน็อตตัวเมียฝั่งส<ม>ีกับชุดสีฝั่งติดกับชุดสีเลยนะฮะ<ม>ไม่ใช่ไม่ใช่งานรอยน,อน็อตงานรอยน็อตมันจะไม่ทนใช่ครับเพราะว่ายังไงใช้มปนานๆก็โยกเหมือนเดิมใช่ไหมครับนี่ครับตัวยก QN Max กระจก R3 ก็ถามว่าสั่งที่ไหนได้ก็นี่ครับลาโมโตมิเตอร์ไงก็ช่างนัดได้เลย ตัวมิตเตอร์แถวบางกวยน,นะฮะตัวนี้ถ้าใคร,รนสนใจนะครับก็เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไว้ให้นะฮะนี่คือหน้าตาคร่าวๆนะผมใส่มา2ชิวแล้วนะอันนี้ชิวที่สผมแล้วชิวแรกแตกมาแล้วตอนแรกใส่ชิวยาวนะครับแล้วก็เป็นลายวินอมเป็นทรงลงมาของเอ็นนะครับโดยตรงจะสูงขึ้นมานะประมาณครึ่งหนึ่งประมาณนี้นะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับก็แคนี้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด s u b s c r i b เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกับผมใหม่ที่ช่องที่ยวโตเลสซิ่งไทยแลนด์แล้วตอนนี้ผมก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ you're never gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different man you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're responsible too many obstacles you gotta stop it yo you gotta take it slow you can't be a pro no waste your time no more who the fuck are you